ข้อเรียกร้องอะไรต่างๆที่เราทำไปนะครับก็เป็นการใช้สิทธิ์ขั้นพื้นฐานของพวกเรานะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับความก้าวหน้าพวกเรานะครับก็ยังไม่เทียบเท่าหน่วยงานอื่นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่พวกเราได้เรียกร้องนะครับก็ได้เรียกร้อง โดยชอบธรรมนะครับแล้วก็เราเองก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องบุคลากรสามแปดคอมเล็บสองพวกเรานะครับที่อยู่ที่หน้ากระทรวงด้วยนะครับวันนี้นะครับ ข้อเรียกร้องของสมาพันธ์บุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตราสามแปดคอมเล็บสองของสพทนะครับ กรอบอัตรากำลังนะครับที่ เราเรียกร้องต้องการนะครับมีดังนี้นะครับหนึ่งคงกรอบอัตรากำลังล่าสุดนะครับตามประกาศของกระทรวงนะครับไม่ยุบสามกลุ่มใหญ่นะครับและจัดกรอบอัตรากำลังให้สามกลุ่มใหม่นะครับพวกเราพอใจในส่วนนี้ไหมครับ ครับพอใจนะครับ สองนะครับจัดกรอบอัตรากำลังใหม่สิบกลุ่มตามประกาศของกระทรวงนะครับข้อที่สามกรอบอัตรากำลังต้องอยู่บนหลักการของ หนึ่งนะครับจำนวนคนตามภารกิจนะครับระดับตามความยุ่งยาก สองเปิดเงื่อนไขทุกคนทุกตำแหน่งนะครับต้องมีความก้าวหน้านะครับเติบโตได้ด้วยผลงานเฉพาะตัวนะครับประเภทอำนวยการ ระดับอาวุโสประเภทวิชาการระดับชำนาญการพิเศษและเชี่ยวชาญนะครับอันนี้ต้องได้นะครับข้อที่สามระบุตำแหน่งนะครับผู้อำนวยการกลุ่มและมีมาตรฐานตำแหน่งนะครับเพราะผู้อำนวยการกลุ่มเนี่ยจะโยงไปที่กฎกคศ เป็นประเภทอำนวยการนะครับมีสิทธิ์สอบสายบริหารได้นะครับซึ่งข้อเรียกร้องตรงนี้นะครับความก้าวหน้าของเราอย่างกับทางศึกษาธิการจังหวัดนะครับเพื่อนผมเองก็เป็นศึกษาแล้วนะครับของเรายังอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้นะครับผอ.สิริพันธ์นะครับมาพูดถึงการแก้กฎกคศของปีหกสิบนะครับ
ค่ะ ที่พวกเราเรียกร้องเนี่ยนะคะเราก็มีความต้องการที่จะขอแก้ไขกฎ ของของกกสปีหกสิบนะคะก็ข้อหนึ่งนะคะ ขอให้ผอ.กลุ่มผอ.หน่วยตรวจสอบเป็นประเภทอำนวยการนะคะแล้วก็สองกำหนดเงินวิชาชีพหรือว่าเงินประจำตำแหน่งของพวกเราหรือว่าเงินค่าตอบแทนนะคะ ก็ในระดับชำนาญการได้ สามพันห้าร้อย ชำนาญการพิเศษ ห้าพันหกร้อย และถ้าพวกเราเจริญก้าวหน้าไปถึงเชี่ยวชาญขอ เก้าพันเก้าร้อย ซึ่งขณะนี้ของเราได้แค่ชำนาญการพิเศษคือ สามพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ แล้วก็การขอแก้แก้กฎหมาย ซึ่งเราได้เสนอไว้ในหลักการแล้วนะคะ ก็คือ หนึ่ง แก้กฎหมายให้บุคลากรทางการศึกษา มีศักดิ์และมีสิทธิ์ที่เสมอกันภายใต้ระบบบริหารงานบุคคล และระบบค่าตอบแทนอันเดียวกัน โดยกำหนดให้บุคลากร สามสิบแปด ควงเล็บสอง เป็นวิชาชีพควบคุมของครุสภา มีเงินประจำตำแหน่งหรือเงินวิชาชีพนะคะ ข้อสอง ขอแก้กฎหมายมาตรา สามสิบแปด ค แก้ไขค่ะ สามสิบแปด ข แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยให้ตัดข้อความ การดำรงตำแหน่งและการให้ได้รับเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งของตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาตามมาตรา สามสิบแปด ควงเล็บสอง ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกคส โดยให้นำกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดตำแหน่งและการให้ได้รับเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการพลเรือนสามัญมาใช้บังคับโดยอนุโลม ก็ขอแจ้งข้อเรียกร้องของสมาพันธ์ บุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา สามสิบแปด ควงเล็บสอง ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานให้พี่น้องพวกเราได้รับทราบ ขอบคุณค่ะ